สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาดู รถตู้ Commuter All New นะครับ แบบแต่งเต็มลำพร้อมชุดสเกิร์ตรอบคัน ของ ที อาร์ ดี ตัวนี้นะ พร้อมใส่แม็กด้วย รอบคัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง Full Option จริงๆคันนี้ ไปไปดูสเกิร์ตข้างหน้าก่อน แม็กตัวนี้กำลังสวยเลยเข้ากับรถมาก นี่ต่อชายล่างลงมา รับกับล้อแม็กแล้วก็ไฟหน้าอย่างนี้นะครับ มาเรามาดูกันตั้งแต่ข้างในเลย ตามมา เปิดมาตอนแรกก็จะเห็น บันไดแต่งมีไฟ พร้อมกับเลือกคำได้ นี่จะใส่อะไรก็ได้เข้าไป ชุดเปิดยางอะไหล่ กับฟิวข้างในนะครับ อ่ะกลับมาก้าวแรกก็คือ ชุดเบาะ สามแถว เก้าที่นั่งตัวใหญ่ๆเบิ่มๆแล้วก็ เข็มขัดสามจุดเหมือนเดิมตัวตัวนี้เป็นทรงธรรมดานะลูกค้าเลือกแบบเรียบๆ นี่นะครับ กับเข็มขัดสามจุดในเบาะตัวเบลเลอร์เลย กับมีหมอน รับศีรษะเวลานั่งพิงนะครับจะได้ไม่เมื่อย ต่อมาก็จะเป็น บาร์แก้วด้านข้าง อลังการมากตัวนี้ มีที่วางแก้วสี่ห้าใบ อ่ะแล้วก็จะมีไฟสวยงาม จากนั้นก็จะมาดูคอนโซล ด้านหน้าวางของได้อีกวางแก้ววางขวดน้ำได้ แล้วก็มีงานโชว์ power เครื่องเสียงนิดนึงนะครับพร้อมกับกัดคำ ตัวนี้คืออันนี้เครื่องเสียงเบิ่มๆ อ่าข้างบนก็จะเป็น ชั้นวางของด้านหน้า มีไฟแล้วก็ใส่บังแดดด้วย สำหรับคนขับกับคนนั่งหน้านะเวลาขับ ออกไปข้างนอกเนี่ย เราจำเป็นเราต้องมีเลยเพราะว่าเวลา ขับย้อนพระอาทิตย์เนี่ย แสงเข้าตาต้องมีบังแดดไว้ แล้วก็ใส่อะคริลิกเพื่อความสวยงามนิดนึงแล้วก็แสงสี พร้อมนาฬิกาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ แป้น control ปุ่มต่างๆไฟในรถทั้งคันเนี่ยอยู่นี่หมด คนขับกับคนนั่งหน้าสามารถ เปิดปิดได้ตรงนี้ นี่นะครับ ไอ้สวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ของ ทีวีพับไฟฟ้านะ มาเดี๋ยวเปิดให้ดู อาจจะใกล้ไปนิดนึงนะ อ่า โอเค จอทีวีขนาดใหญ่พับไฟฟ้า โอเค ดูถึงตรงนี้แล้วก็ มาดู ข้างในกันบ้าง หลังคา วี พี เต็มสูบนะครับ นี่คือลายไฟด้านข้างซ้ายและขวา อ่า อันนี้มาดูหลังหลังแอร์กันบ้าง หลังแอร์ตัวเนี้ยเป็นแอร์ไมโครบัส นะ เห็นไหมแอร์ไมโครบัสข้างหลังนั้น ก็ย้ายไว้หลังเสียงจะได้เงียบนิดนึง แล้วก็ยิงลมเข้ามาข้างหน้า อันนี้คือรางแอร์นะครับ ยิงตรงมาเลย ไม่ต้องกลัวว่าไม่แรง แถมเย็นไวแน่นอน เพราะแอร์ไมโครบัสตัวใหญ่มาก อ่าฮะ แล้วก็ ตรงกลางก็มีรางอีกรางหนึ่งแต่ซ่อนไว้ข้างบน ปิดทับด้วยแผ่นอะคริลิก กัดลาย ในลูกค้าเลือกลายมังกรไว้ อ่า ช่องแอร์ทุกช่องมีไฟหมดนะครับ เป็นการปรับ อิสระหมุนรอบได้อ่าเดี๋ยวปรับให้ดู ตัวนี้ หมุนรอบได้ เปิดปิดได้ ช่องเดียวมันแรงไม่พอ เอาสองช่องไปเลยครับ ต่อมาคือ ผ้าม่าน ที่ต้องมีทุกคัน หัวกระจกบานมันใหญ่มาก ถึงจะติดฟิล์มแปดสิบก็เถอะ ก็ยังร้อนอยู่ดี ม่านตัวนี้เป็นม่าน ยู วี นะครับ กันความร้อน กันแสงได้ อ่า ถนอมผิวเราเวลานั่งเห็นป่ะ นี่ฟิล์มแปดสิบนะ แสงยังเข้ามาเลย เราก็ต้องใช้ม่านนี่แหละครับ เป็นม่าน blackout กันแสง เหมือนม่านบ้านอะ เวลาเราห้องนอนเราต้องการ เย็นๆ แล้วก็มืดๆ เราก็ใช้ blackout นะครับ กันแสงแดดเข้ามา กันความร้อนด้วย แล้วก็ดูต่อไปก็เป็นเบาะ สามแถว นั่งสบายๆ นะ พื้นที่กว้างขวาง กว้างขวางยังไงมาดูตรงนี้เห็นปะ กว้างมาก ก็คือนั่งสบายอ่ะ ไปกันครอบครัวสบายๆอยู่แล้ว นะครับ ข้างหลังเหมือนกัน ขนาดก็กว้าง ก็คือถ้าแต่งอย่างนี้ไปแล้วปุ๊บ ถอดแถวสองแถวสามทำรถบ้านได้เลยนะ ทำเตียงทำเตียงและแถวแถวหลังได้ได้ได้ เตียงนอนทำเป็นรถบ้านหลังคา วี พี สบายๆเลย นะครับ แต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ดูเบาะหน้ากันไหมอ่ะดูเบาะหน้ากันนิดนึง แต่วนวนคันนู้นก่อน อ่ะดูดูหลังคาคร่าวๆอีกรอบหนึ่ง คันนี้ตกอยู่ประมาณล้านเจ็ดแสน นะครับ อ่ามีระบบ ผ่อนด้วยก็คือ ดาวประมาณสี่แสน แล้วก็รับรถไปผ่อนต่อได้เลยห้าปี ดอกเบี้ยอยู่ประมาณ ห้าบาทกว่าๆนะครับสำหรับห้าปี หรือจะเพิ่มดาวก็ลดดอกไปอีก นิดนึงอันนี้เออประตูหน้ายังไม่ได้ให้ดู นี่คือประตูหน้าของเรา หุ้มโทนเดียวไปกับภายในรถนะครับแล้วก็มีไฟด้วย เปิดไฟให้ดูนิดนึง โอเค เปิดไฟให้ดูนิดนึง ข้างนอกแดดแรงนะครับนิดนึง ด้านข้างก็จะเป็น ข้าวหลาม นิ่มนิ่มตัวนี้นิ่ม ลดเสียงได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นผ้า ลายหนังแกะ ผิวสัมผัสเนี่ย เหมือนเหมือนหนังเหมือนหนังแท้เลย นะครับก็ทำให้รู้สึก รู้สึกดีอะเวลาโดนอะ นี่คือเบาะหน้านะครับ ก็ทรงสวยเหมือนกันอันนี้หัวหมอนเนี่ยกระชับต้นคอดีเวลาขับ รู้สึกไม่เมื่อยนะสบายๆเบาะด้านข้าง คือเย็บเข้ารูป พอดีเลยสวยเลย นั่งนี่กระชับ อ่ะเวลาปิดไฟก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีไฟตรงช่องวางของด้วย กับช่องลำโพงดูหรูหราไหม นิดนึงนิดนึง ภายในห้องโดยสารเราก็ต้องหรูหรานิดนึงนะเพราะเรา ขับ อ่าอีกนิดนึงคือวิทยุของเรา ตัวนี้เก้านิ้ว พอแล้ว พอดีบล็อกเลย เก้านิ้วเต็มพื้นที่ ใหญ่ชัด แล้วก็ตอบทุกฟังก์ชัน ก็คือเราใช้ Android นะ เราก็ได้ทุกแอปอะไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus นะครับ ตัวนี้จบเลย แล้วก็รับ Wi-Fi เล่นทุกอย่างได้หมด ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ได้ ไลน์ ก็ได้ แต่ส่วนมากไม่ได้เล่นหรอก ดูหนังฟังเพลงไป ขับรถเนาะ แล้วก็เราก็ดู จี พี เอส ไป เปิด จี พี เอส ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือลงยันเท่ดี <laughs> อ่าคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Autobigcar ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเผื่อจะมีรถใหม่มาให้ดูกับลายใหม่ๆเบาะรุ่นใหม่ มีอะไรอัปเดต เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นสมาชิกติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ